เกมละโอเค
จูเก็บสักปลาอัสมูด
Give me up อ้าว
มึงโดนสมูทมึงโดนสมูทแน่
<laughs> อาจจะบุกิ้ง
ไอเดียจะโอเคสิไอเดียจะโอเค
อาจจะโอเค อาจจะโอเค อ้าวมันไม่เรียกว่าแมปดีกว่าแบบนี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยว refresh กัน
ได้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 
ให้แผนไกลครับไอเออโซ <laughs> โอ้ว้าวเหมือนไมเคิลแจ็คสันมากเลย แดม
อาจจะบุกิ้งอาจจะบุกิ้งอ้าว
โอ้อืมปกสุดเจ๋งไมเคิลแจ็คสันตาแดง แหน ขอดูเท่ๆกูอยู่ไหน
พี่ไปยังอ่ะ
พี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ากายพี่เกิด
เอ้าเกิดที่ไหนกันอ่ะเอ้าเกิดคนละที่เหรอเอ้าแย่ละ
กูอยู่ไหนอะ พี่เหมือนอยู่แบบ
เอาก็บอกแค่หนึ่งแห้งไง
กูอยู่ไหนอะ
จำเรียงก็ไม่ได้หรอ
ฮะ
กูอยู่ไหนแน่ เหมือนเป็นแบบที่อยู่ด้านหลังเกมหรือสักอย่างอะกาย
ผมอยู่ตรงไอ้ตกจุด
แบบ
ไม่ก็
แดงๆอ่ะพี่
ก็เมื่อกี้เขาเองก่อแยกร้อยจะตึกออกก็เลยรอ
พี่ไม่ได้อยู่นั่นอะพี่แบบที่ไหนอะ กูอยู่ไหนเนี่ย
Where the fuck is this?
reset แบบ
Where
ก็เอาอยู่
โอ้ my god โอเค
เฮ้ยเจอพี่เอิร์ธแล้ว
อ่ากายพี่เกิดใต้โลกอะกาย
ฮะ
ได้
ฮะ
พี่เกิดใต้โลก
ว่าเอา
อะไรอ่ะ
ลอยโค้งมั้ง
เอ้ยผมเจอพี่เอิร์ธแล้วอ่ะเจอพี่เอิร์ธแล้ว
reset อีกรอบ ช่วยด้วยช่วยด้วยการ random เกมนี้เกิดได้เสียทำไมกูเกิดที่ไหนเนี่ยทำไมมันที่ที่มัน
โย่พี่เอิร์ธ
มีแบบคนเป็นคนนะ
โอ้ เจอแล้วเจอเยอะแล้วไม่ได้ต่อดีอ่ะ
ช่วยด้วยเฮลเฮ
อะสปุกกิ้งอะสปุกกิ้ง
ล
อ้าว
โอ้ยกูอยากเห็นไมเคิลทำไมกูมาเกิดหลังแบบที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันมีกำแพงแคบๆกันวะเนี่ยนั่นปะนั่นเอิร์ธปะ
สปุกกิ้ง สปุกกิ้ง นั่นใครอ่ะเอ้ยนั่นไงพี่เช่
เอ้ยนี่ไง เนี่ยแล้วเนี่ยพี่มาเกิดแบบที่แปลกตลอดอะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
สปุกกิ้ง
เมื่อกี้อยู่ที่ไปเกิดใต้ดินไอ้เหี้ยตรงนั้นได้มีอะไรมันจะไปแต่ทางนั้นเหมือนจะตันไม่มีทางนั้นตัน
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้ว
ไอ้กดป้ายที่กดได้อ่ะ
บอกว่า
ป้ายกดได้เหรอ
ไอ้บอกมาสกะ ทำหนึ่งอ่ะกดอะไรแอดมินอะไร rocket launcher อะไรอย่างเงี้ยเออตรงนี้กดได้เขียวๆได้กดได้อะ
คืออะไรอ่ะ
นี่ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน อ๋อนั่นไงเออเนี่ยกูไปเกิดข้างล่างนั่นน่ะเห็นไหมข้างล่างกูไปเกิดตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้ไปเกิดได้ไงวะนั่นน่ะ
แล้วแรกกูลงมาเกิดข้างล่างอ่ะ ที่นี่ที่ไหน ไม่มีอะไรเลยอ่ะดูตรงนั้นอ่ะเห็นปะด้านซ้ายเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ตรงนั้น
มันเป็นดำๆอ่ะ
อะไรอ่ะไม่มีทางไม่มีอะไรเลยอะไรเนี่ย
แล้วทำอะไรอ่ะ
โลกนี้มันอะไรกันนี่
อะไรเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย
คือเห็นเขาโง่ๆที่ยังสร้างมันสิแต่เขาเสือกเปิดเซิร์ฟ
ลองลงไปข้างล่างไหม
เออ และจุด
รานิโม
อาลาดาเจรานิโ
โอ้ปากสูง
เจรานิโม
ม อาเปล
โอ้
โอ้ยเจ๋งเลย
ไม่มีพอดาเมจด้วยเหี้ย
โหเด้ง
เนี่ยกูกูเนี่ยมาตรงเนี้ยไม่รู้กูอยู่ไหนกู
เออ
reset ทางนี้ไม่ได้ไปแล้วไปไปดูทางนั้นกัน
โอ้ อ่ะได้ได้ไปไปไป
เกมสำรวจโลกกันได้เฮียสำรวจไมเคิลแต่กูขอดูแชทหน่อยที่เขาพิมพ์ไว้คราวที่แล้วเขาบอกอะไร
Spooky Spooky
มันไม่ค่อยจะสัตว์วะ
อ้าว
เขาบอกเขาอยู่เดวอยอยู่ว่า <laughs> เอล how can I uh to to your web
คา ย่าอีกแล้วคาย่าอีกแล้ว
uh can you
ภาษา
play bring back I game gaming back P to P for real that forget it go to play
เอ่อพี่ พี่ พี่ เอ่อ
something else อ่ะอย่างมีอะไรไกลเอาไกลหาย
เฮล อ๋ออ๋ออ๋อรอรอรอ
อ๋อแล้วขึ้นไม่ได้นะ
แล้วคือนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธขึ้นมา เนมหน้าไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจจะ working
Is you okay?
อาจจะโอเค
The Annie, are you okay? Are you okay, Annie? โอแอนนี่ไม่โอเคช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่พี่ลองซูมออกดิดูดูมัน
ใช่ใช่พี่เห็นละไมเคิลตัดแปะมากเลย เชี่ย
ก็แบบเลยเหี้ย
โคตรน่ากลัว
น่ากลัวสัตว์อยู่ Twilight Zone หรือเหี้ยอะไรเนี่ย
แกบอก
เฮีย
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
น่ากลัวมากเลย
ไอ้นี่เกมมันจะสื่ออะไรอ่ะโลก
เขาบ่นในแชทเขาบ่นอะไรนะ
สัตว์
กลัว
I am bored
ไมเคิลแจ็คสันนะ
ได้
อะไรอ่ะเขาเหมือนในแชทเขาบ่นว่าเขาโกรธหรือสักอย่างเขาบอกเขาเขาโกรธเขาจะไปเล่นอย่างอื่น
ไอ้เหี้ย
เอ อ
you mad me อ๋อเขาโกรธกันเองไอคนบูกับคารี่เนี่ย
เอ้า
เขาบอกเขาเขาเขาทะเลาะกันแล้วเขามาเล่นเกมมาคนแจ็คสัน อะไรของมึงเนี่ย <laughs> กูไม่เข้าใจ
ทะเลาะกันแล้วมาเล่นเกมไมเคิลแจ็คสัน
ตั้งแต่มันน่า
ด้านซ้ายมีอะไรปะ
อันนี้อะไรอ่ะทางตันอ่ะ
หรือปะ ไม่มีหน้าตัด ด้านขวาด้านขวาด้านซ้ายหน้าตัดกันไปดูขวากัน
ได้ได้ได้
อะไรอ่ะในแชทมันในแชทมันบอกมันโกรธหรืออะไรอย่างมันบอกแบบ
เหี้ยเลยกู
ไม่เข้าใจ
มาเล่นเกมแฮร์รี่แมนดีกว่าไอ้เหี้ย
แล้วไหนไมเคิลให้กูหนีอะ เอ เอ เอ
เอ
บีแล้วเนี่ย
เอ
เอ้ยทำไมภาพมันกระพริบกระพริบไปตรงนั้นอ่ะเหมือนอะไรทับซ้อนเซตทับซ้อน
อ่ะแล้วไหนไมเคิลแจ็คสันนะ
นี่ไงกายไม่เห็นอะรูปอ่ะ นั่นแหละตูเอาก็เห็นแล้วด้านซ้ายเห็นแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยรู้ป่ะ
เนี่ยเนี่ยมาตรงนี้ก็เห็นน่ะ
เป็นฟ้าอะไร
Spooky
อะไร
เป็นเหมือนฟ้าอะไรของ Minecraft เลยเว้ยซึ่งทุกอย่างไม่เจอแคลชเฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ไมเคิล
ไหน
นู่นที่นู่นหลังมึงอ่ะ
ไหนอะ
ไหน
อะ
นู่น
ไหน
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 เมื่อเรา
ไหนอะ
ฮะ
ไหนวะ
ไหนอะ
หายไปแล้ว
เหี้ยทำกูกลัวแล้ว
พี่เห็นใครอะ
ไหนอะ
โอ้มึงพวกเราโอ้มึง
อ๋อ
แย่ว่ะไอเวน กูนึกว่าอยู่ดีไมเคิลทีโพสวิ่งมาใส่เฮีย เฮ้ยกูต้องสำรวจเกมนี้ให้ครบก่อน
ออกไปแล้วแม่นะพี่เอิร์ธออกไปแล้ว
อ่า เอามีคนเข้ามาแทนแล้ว
โอ
What the hell
้ ไหน What the
เขาเข้ามาในแชทตะกายเขามีคนไอ้โกคู เออไม่บอกทำไมนี่โกคูมาเนี่ยโอ๊ตฉันเองโกคูเนี่ย
What the hell ไหนโกคูไหน
เขางงอ่ะ หน้ากายโกคูเห็นไหมโกคูหนึ่งสองสาม
ไหนวะไอ้โกคู
เอาออกไปละ
อ้าว
โอ้เอาบูแมนปีเตอร์ออกไปซะละเอา
เอาโกคูเข้ามาแทนเอา
คู คูเลดบอยนี่เดินได้ไหมเนี่ยเขาเดินได้โอเค
เดินได้ นั่นอะไรอ่ะ
กูอยากรู้ว่าไมเคิลอยู่ไหน
มันมีแต่ฮิปรูปแบบฮิ
มีแต่รูปไมเคิลอ่ะด้านล่างลงไปได้อีกอ่ะ
แต่ฮิ
เอาไงดี
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เอาไงดีกาย
เอาไปจารานิโม
กายกาย ได้เลยจารานิโม
ว้าวตก
ลงโอลงได้สองชั้นแล้ว ต้องมีทางเข้าดิ
มันให้เราทำอะไรอ่ะเกมเนี่ย
แล้วมันเกมชื่ออะไรเนี่ยเซอร์ไวไมเคิลแจ็คสันในอะไรเนี่ย
เออ เกมมันชื่อว่าเอ่อโซวายไมเคิลแจ็คสัน
ฮีฮี
ให้ทำอะไรเนี่ย
เชี่ยเล่นแมปอะไรกันนี่นี่เป็นบ้าอะไรกัน
นี่มันคืออะไร เราเล่นทำไม
<laughs> ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า
ขอขอขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้
เราเล่นทำไม <laughs> ไอ้ก็หาเกมอื่นต่อเลยหาเกมอื่นต่อ จี้สัตว์ขายไม่มีอะไรแล้วมังกายเราควรออกไหม
เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยอ่ะ กูพยายามมาทำไม
ที่เราพยายามทำมาจะหาอะไร
กูพยายามมาทำเหี้ยเหมือนมีคนเอารูปไมเคิลแจ็คสันมาตัดแปะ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 กันอ่ะ
แล้วทำไมพ่อมันเป็นสีเนื้อเนื้ออย่างเงี้ย
แล้วมันซ้อนทับกันไหนเหี้ย
อะไรอะเนี่ย
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยบ้าอะไรกัน
นี่มันอะไรกันแล้วทำไมตรงนี้มีดินด้วย
เด็กเจอดิน
ดิน
ขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นไม่ได้สูงเกิน
กายกายเราคนเปลี่ยนเกมพี่แม่อยู่นานพี่ไม่อยู่กับคุณสมิธคุณ
ไป ขอขอ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ตัดคลิปแม่ง